มาจ้าทุกคน ถึงรถแล้วนะคะ เอาถุงเฮาหลบแดดก่อนจ้ะ เบิ่ง เต็มแล้วจ้ะ นี่คือชั่วโมงครึ่งเด้อจ้ะ อันของ นี่เด้อจ้า ผลงานของมื้อนี้จ้ะ นี่ค่ะ ก็คือบุ๋มจะเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเราจะไปทำธุระกันนี่จ้ะ กลับจากป่า กลับมาจากธุระจั่งค่อยสิจัดการลวกแล้วก็แพ็คนะคะ ลวกแล้วก็สิแพ็ค นี่จ้า ได้มาบักคักเลยจ้ะ โอ้ย พี่น้องจ๋า บุ๋มก็นึกว่าแม่นบุ๋มได้หน่อยๆ ได้มาบ่หลาย เบิ่งเด้อค่ะ โอ้ อันนี้ก็คืออันกล่องของตู้เย็นนะคะ กล่องใส่ผักนี่ค่ะ เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ก็เลือกเอามาแบบอ่อนที่สุดละจ้ะ อาจจะมีแบบเริ่ม เพราะว่าตอนอันใส่ขนาดนี้ ตอนเก็บเขาก็ยังเบิ่งอ่อนอยู่ แต่ย่างไปย่างมาเขาก็คือเริ่มใหญ่ แต่ว่าก็โอเคอยู่จ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ป๊าด พี่น้องจ๋า มาเด้อค่ะ นี่เด้อจ้า เห็ดผึ้งขาลาย ปัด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  พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ นู่นอีกนะคะ นู่นอีกจ้า ฮ่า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  บ่เสียเที่ยวเด้อจ้า ปาดมาจ้ะพี่น้อง ลุงเห็นเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ลุงเห็น อ๋อ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้อีกนะคะ นี่จ้ะ พี่น้องจ๋า ว้าย ว้าย อีพ่ออีแม่ โอ้ย พ่อจ๋าแม่จ๋า เด้อจ้ะ เก็บภาพงามๆ ก่อน เฮ็ดจั่งใดล่ะภาพงามๆ นี่ นี่ค่ะ เฮ้ย พ่อแม่เอ้ย ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อจ้า นี่ค่ะ เอ้ย เก็บจ้ะเก็บ พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะ นี่สิให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ค่ะ สิถ่ายให้เบิ่ง นี่อีกเด้อค่ะ นี่จ้า เบิ่งเฮียงกันเลยเด้อค่ะ เรียงกัน แต่ตรงนี้ก็ถืกน้ำ ถืกน้ำแล้วก็ร่วงหล่นไปเยอะเลยจ้า นี่จ้า กลุ่มเดียวพี่น้องเอ้ย เบิ่งนอนเองเลงเองแลงอยู่ ถ้ามาอาทิตย์หน้า ถ้ามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนี่คือสิได้หลายอยู่จ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งหม่องนี้อีก เดี๋ยวจะให้ดูข้างๆ อยู่นะจ๊ะ นี่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เด้อจ้ะ อยู่ข้างๆ กันเลย นี่อีกค่ะ อีพ่ออีแม่ นี่ก็คือเห็ดผึ้งขาลายนะคะ เฮาก็สิถอนเด้อจ้ะ ใช่ล่ะ นี่จ้ะ ถอน ถอนเลย ชึบชึบชึบ โอ้ย เบิ่ง คิดว่าฝนตกอันหลายมื้อ เพิ่นก็เลยแบบเหมือนจะเปราะๆ แน่จ้ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ปาด อีพ่ออีแม่ นี่หม่องหนึ่งเด้อจ้ะ เฮาก็สิยกมารวมกันไว้ นี่ค่ะ ปาด อีพ่ออีแม่จ๋า มาเก็บเลยเด้อจ้ะ เก็บก่อนบุ๋มถึงจิตัดขา นี่ค่ะ นี่จ้ะ ส่วนตัวนี้เฒ่าแล้ว เฮาก็ให้เพิ่นเป็นเชื้อเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นเฒ่าแล้ว อันนี้ก็คือปีที่แล้วบุ๋มก็เก็บนะคะ ปีที่แล้วบุ๋มก็เก็บไปกิน ก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายอีกชนิดหนึ่ง ส่วนอันใหญ่ๆ พุ้นบุ๋มก็จะปล่อยไว้เด้อจ้ะ ก็เก็บเอาแต่อ่อนๆ อีพ่ออีแม่จ๋า โอ้ย โอ้ย พุ้นเดี๋ยวละผู้พามา เดี๋ยวใส่เบิ่งผู้พามาเด้อจ้ะ พุ้น จูงหมาอยู่พุ้น <laughs> โอ้ย นี่จ้า ทุกคน เดี๋ยวบุ๋มสิตัดขาแล้วเด้อบัดนี้ มาเด้อจ้า เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ใต้ต้นสน พุ้นนะคะ พี่น้องจ้า แต่คิดว่าเขาคือสิเฒ่าแล้วค่ะ เป็นหมู่บ้านเลย อันเฒ่าบุ๋มก็จะบ่เก็บเด้อค่ะ อันนี้ก็สิเฒ่าแล้วจ้ะ อันพุ้นก็เฒ่า โอ้ย แต่เสียดายแท้เลยจ้า คนขา บ่มีตัวน้อยเลย ตาเสียดายแท้ ปาด อีพ่ออีแม่เอ๋ย มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า หม่องนี้กะ ปาด เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวสิว่าโม้ บ่ได้โม้นะคะ บ่ได้โม้อีหลีเด้อค่ะ นี่ค่ะ สิเก็บให้เบิ่งเลย นี่จ้า นี่เด้อค่ะ พ่อแม่จ้า ว้าว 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 ว้าวว้าวว้าว มอสแบบ เพิ่นอยู่ในมอสเด้อจ้ะ ลึกมาก พู้นนะ ลึกมากจ้ะ ส่วนตรงนี้ ตรงนู้นลุงก็เห็นเด้อจ้ะ ลุงก็ค่อยซี้เป้า อันนี้บุ๋มก็สิบ่เอาเด้อจ้ะ นี่ อันนี้ก็ อันไหนตัวที่เฒ่าๆ แล้วบุ๋มก็จะเอาไว้นี่ พี้นะ พุ้นนะ อยู่ใต้พุ้นก็เน่า ป๊าด พุ้นนะ อันบุ๋มเห็นทางพุ้นอีกเด้อค่ะ บุ๋มเห็นทางนู้นอีก ทางนู้นจ้ะ เดี๋ยวสิไปเอา เดี๋ยวขอตัดขาทางนี้ก่อนนะคะ นี่จ้ะ ตัดขาก็บ่ต้องเสียดายเด้อค่ะ ตัดออกไปเลย นี่จ้ะ ตัดออกไปเลย ส่วนอันจังซี่บุ๋มก็จะฝังไว้คือเก่าเด้อค่ะ ฮากเขา นี่ค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นรอบนี้เป็นรอบที่สองนะคะ ที่บุ๋มมาเก็บ รอบที่สอง นี้บ่แม่นจะรอบที่สามจ้ะ เพราะว่านี่ค่ะ เป็นสามวินเตอร์แล้ว นี่จ้าทุกคน โอ้
Hier komt de zon bij. Daar komt niet overal zon.
Ja, dat is twee, drie, maar die groot ga ik niet plukken.
Ik weet het niet.
Drie, vier. Die kleintje wel daar.
Waarom?
Omdat kleintje, dat zijn nog jong. Oh, hier ook, schatje.
En ook met je
Ja.
Met de takjes, hè.
Ja.
In je ogen laten
มาเด้อจ้ะทุกคน นี่ค่ะ
Moet onder een veilig
อันนี้ลุงเห็น มีฮอดกระป๋องเบียร์พุ้นนะ นี่จ้ะ นี่เจอจ้า บุ๋มก็สิตัดเอาเลยเด้อค่ะ เอาแต่อ่อนๆ จ้ะ อันนู้นก็แก่ เฮาก็สิบ่เอาเด้อค่ะ เฮาเอาแต่ตัวนี้ ตัวอ่อนๆ โอ้ย ปาดมาบ่เสียเที่ยวเด้อค่ะทุกคน คือสิได้พายเซอีกแล้วค่ะ อันนี้เฮาก็ถมไว้คือเก่า นี่เด้อจ้ะ เฮาก็ถมไว้คือเก่า เฮาสิไปเอาหม่องพุ้นเด้อจ้ะ พุ้นน่ะกำลังอ่อนๆ มาจ้ะทุกคน อันนี้ก็คืออันอ่อนเด้อจ้ะ อันน้อย ผมก็จะตัดเอาเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ
Ja, je denkt ook, oh, die ook helemaal niet.
พุ้นอีกจ้า พี่น้อง ใส่ละ เพิ่นสิโฟกัสให้บ่ โอ้ พุ้นน่ะ ทั้งใบสนทั้งใบเฟิร์นเด้อค่ะ อ่อนๆ เด้อจ้ะ นี่ค่ะ นี่ตัดเลย ตัดเลยจ้ะ
Bloed denkt ook, waarom loop ik
หืม
Ik zeg, Bloed denkt ook, waarom zit ik hier de hele tijd? Ik loop
<laughs>
Ja.
Dat is toch schattig. Die weet, die begrijpt zijn baasje, ja.
Ja.